สวัสดีค่ะ เนื่องจากเมื่อกี้มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเกิดความผิดพลาดด้านใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มจะอัดวิดีโอให้ฟังเรื่องของชาดกในชาติที่ แปด กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงไปใน ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะสำหรับชาติที่ แปด นะคะ จะมีชื่อว่ามกสชาดกนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของเด็กฆ่ายุงค่ะ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมีพ่อค้าเมืองพาราณสีนะคะ ไปเห็นมองเห็นชายท่านหนึ่งเนี่ยหัวล้าน แล้วก็มียุงมาเกาะค่ะ ก็เลยบอกกับลูกของเขาว่าให้ฆ่ายุงซะ ให้ฆ่ายุงให้พ่อซะ ทีนี้เนี่ยตัวลูกชายเนี่ยก็เชื่อนะคะ แต่ว่าลูกชายเนี่ยดันไปเอาขวานมา อ่า เขาเรียกว่ามาฆ่ายุงที่อยู่บนหัว ก็คือเท่ากับเอาขวานมา มาฟันที่หัวพ่อของตัวเองนะคะ จนพ่อของตัวเองเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะคะ ก็เรื่องของชาติที่ แปด นะคะ ก็จะมีสั้นๆเพียงเท่านี้ แล้วก็ตัวธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่าคนโง่ไม่มีปัญญาเป็นตัวนำพาหายนะค่ะ แล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้นะคะ สอนให้รู้ว่าบรรดาความเสื่อมทั้งปวง ความเสื่อมแห่งปัญญาเป็นสิ่งชั่วร้ายที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างธรรมะของพระพุทธเจ้าที่สอนนะคะ ก็ว่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีลสมาธิปัญญานะคะ หรือว่าการที่ให้เราเจริญสติหรือว่ามีสติอยู่กับตัวนะคะ ล้วนแต่ทำให้เกิดปัญญานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นคำสอนของทางพุทธศาสนาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนไลฟ์สดในวันอังคารหน้าส้มจะ ดูว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ แล้วจะทำการทดลองไลฟ์ก่อนนะคะ มีเพื่อนๆที่เพิ่งติดตามช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดท่านใหม่ๆด้วยนะคะ เราจะมีไลฟ์สดอย่างนี้นะคะ ในทุกวันอังคารเวลาหนึ่งทุ่มตรงเป็นเรื่องของชาดกค่ะ แต่ว่าถ้าฟังไม่ทันนะคะ สามารถเข้าไปฟังในช่อง YouTube เพราะว่าส้มจะอัพลงใน YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ใน playlist ของเล่าเรื่องชาดกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ในความผิดพลาดทั้งหมดนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวัน อังคารหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ